ต้องฟังโทรุโอนิกิออกมาพูดถึงพร้อมประเมินฟอร์มชนาธิปเกมล่าสุด ด้านแฟนฟรอนตาเล่เสียดายช็อตจ่ายให้ดามิเยาแต่ยิงออก ด้านช้างศึกลั่นต้องยิงฮ่องกงไต้หวันให้ได้ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปแล้วก็เรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ แต่ช่วงแรกเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น มีประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม 5 กรัมเพียงแค่ 70 แคลเท่านั้นนะครับ มี 2 รสชาติได้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและก็รส cookie and cream ในราคาเพียงแค่ 12 บาท ซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ในการค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบในศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพนัดล่าสุดเนี่ยพี่เจชนาธิปกลับมาเป็นตัวจริงให้กับฟรอนตาเล่อีกครั้งนะครับ ในเกมที่ฟรอนตาเล่เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโทชิกิซิตี้ทีมจากลีกภูมิภาคเนี่ยไปด้วยสกอร์ 3-1 ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมนี้พี่เจชนาธิปลงเล่นไป 68 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูเมื่อวานนี้ต้องยอมแล้วว่า ระบบและวิธีการเล่นของคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยมันทำให้พี่เจชนาธิปเนี่ยค่อนข้างอึดอัดในการเล่นต่างๆนะถ้าใครสังเกตนะครับเห็นได้ชัดเลย โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยทั้งความมั่นใจ แล้วก็เห็นว่าพี่เจเนี่ยค่อนข้างอึดอัดในการเล่นนะครับพยายามขอบอลแต่เพื่อนก็ออกบอลให้ค่อนข้างยาก แล้วก็ได้บอลมาเนี่ยแท็กติกของโอนิกิเนี่ยไม่สามารถที่จะไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงตะลุย หรือจะจ่าย killer pass ได้ตลอดเวลาก็ต้องกลับมาเคาะกลับมาแบบจ่ายบอลไปมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นแท็กติกที่โอนิกิเขาวางเอาไว้ ซึ่งพอเห็นพี่เจชนาธิปเล่นในแบบครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมแล้วว่ามันอึดอัดจริงนะ ตัวพี่เจเองก็อึดอัดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยการที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นในช่วงหลังเนี่ยความมั่นใจหรือจังหวะฟุตบอลแบบที่เคยทำได้เนี่ยมันก็ต้องเรียกเวลา โดยเฉพาะจ่าย killer pass เนี่ยเห็นได้ครึ่งแรกเนี่ยจ่ายกับเพื่อนร่วมทีมยังไม่ค่อยเข้ากัน แต่ครึ่งหลังเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีขึ้น เขาเหมือนว่าได้รับแรงกระตุ้นหรืออะไรมาสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาแลดูแบบมีจังหวะลากลุย จังหวะโชว์ แล้วก็มีจังหวะจ่ายบอล killer pass ให้กับดามิเยาหลุดไปยิงนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าด้วยแท็กติกของฟอนตาเล่นะตอนนี้กับสไตล์ของพี่เจชนาธิปเนี่ย มันค่อนข้างเดินสวนทางกันจริงๆนะคือพี่เจเล่นก็อึดอัดแลดูแบบไม่เป็นตัวเองจริงๆอ่ะ ถ้าใครได้ดูนะจะเข้าใจเลยว่า คือแท็กติกมันเป็นอย่างเงี้ยจะให้เขาพลิกจ่ายทำเองหมดอ่ะมันก็ไม่ได้ก็โดนโอนิกิออกมาสั่งตลอดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของพี่เจจริงๆนะ ก็รอจับตาดูแล้วกันหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อเมื่อวานนี้ก็ฟรอนตาเล่ชนะไปด้วยสกอร์3-1ถึงแม้ว่ารูปเกมมันจะค่อนข้างอึดอัดเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่ามาตรฐานฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ว่าลีกไหนเนี่ยมันจะสู้ด้วยกันได้หมดแล้วครับคุณผู้ชมคุณก็ดูเมื่อวานนี่ อุระวะนี่ ต้องไปชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษอะ เกียวโตสังหาแพ้เลยคือทีมมหาลัยทีมลีกภูมิภาคทีม JT เนี่ยเวลามาเจอทีมเจลีกเขาไม่กลัวหรอกเพราะว่าระบบฟุตบอลญี่ปุ่นมันคล้ายๆกันอ่ะมันวิ่งเข้าใส่กันตลอดนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้คอมเมนต์หลังจบเกมกันหน่อย ก็มีคอมเมนต์นะจากเพจพี่เจคิดไซโค้งเอามาแปลมานะ ก็มีแฟนบอลนะ ออกมาพูดถึงพี่เจชนาธิปในแง่บวกก็เยอะนะก็บอกว่าชนาธิปคิดว่าไม่เลวเลยบางทีเขาเล่นได้โดดเด่นด้วยซ้ำในครึ่งหลังคือแฟนฟรอนตาเล่ก็ยังเอาใจช่วยพี่เจชนาธิปแหละ เขาก็รู้อยู่ว่าแท็กติกและวิธีการของฟรอนตาเล่ตอนเนี้ยกับพี่เจชนาธิป มันค่อนข้างจะเข้ากันลำบากนะแต่เขาก็พยายามเนี่ยอย่างคอมเมนต์คุณทาไคโรโมริตะเนี่ยก็บอกว่าน่าเสียดายจริงๆดามิเยาได้บอลจากชนาธิปแต่ไม่เป็นประตูประมาณนี้นะ ชนาธิปเล่นเกมลุกน้อยเกินไปประมาณนี้แหละ แล้วก็หลังจบเกมกันหน่อยคุณผู้ชมเป็นโทรุโอนิกินะเฮดโค้ชคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยได้ออกมาพูดถึงฟอร์มของทีมแล้วก็มาพูดถึงฟอร์มของพี่เจชนาธิป สงกระสินก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามเพราะเมื่อวานเนี่ยพี่เจชนาธิปเนี่ยถูกจับกล้องเยอะมากในช่องการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะเป็นจังหวะในเกมหรือจังหวะการเดินออกจากนอกสนามนะครับ โอนิกิพูดถึงชนาธิปโดยตรงเลย เขาพูดว่าเขาคิดว่าชนาธิปมีบางอย่างที่ไม่เหมือนใครในการรับบอลขณะที่เล่นในกลางสนามอย่างไรก็ตามในฐานะรูปแบบการเล่นของทีมคิดว่าชนาธิปน่าจะมีมิติในการสร้างเกมรุกของฟรอนตาเล่หากชนาธิปได้บอลมากขึ้นหรือมีนักเตะไปเล่นกับชนาธิป ชนาธิปมักจะมีการสร้างจังหวะการพาบอลไปข้างหน้าคนเดียวแต่ยังมีบางส่วนที่ยังผิดพลาดไป ดังนั้นคิดว่าชนาธิปจะต้องปรับปรุงในจุดนี้ ชนาธิปมีบางอย่างที่นักเตะคนอื่นไม่มีเช่นการผ่านบอลการพาบอลเทคนิคตั้งแต่การหยุดจังหวะฟุตบอลการยิงการส่งบอลดังนั้นคิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งสำคัญในอนาคตซึ่งชนาธิปจะต้องทำมันให้ดียิ่งขึ้นทั้งในเกมรุกและเกมรับแต่ในเกมที่ผ่านมาส่วนตัวคิดว่าชนาธิปทำได้ดีพอสมควรอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโอนิกิที่พูดถึงพี่เจชนาธิปที่แปลออกมานะครับ ก็พูดถึงในแง่บวกแล้วก็แง่ลบถ้าแง่บวกเขาก็มองว่า ชนาธิปยังคงเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้ประมาณนี้ ในแง่ที่อาจจะต้องปรับคือ จังหวะการเล่นบอลคนเดียว ซึ่ง ถ้าดูแบบนี้เนี่ย โอนิกิก็รู้นะว่าจุดเด่นของพี่เจชนาธิปอยู่ตรงไหนอ่ะ แต่เขาก็อย่างที่บอกเขาเลือกเป็นแท็กติกวิธีการที่ เขายังเป็นแท็กติกแบบเดิมเขาไม่เปลี่ยนแน่นอนถ้าพูดแบบนี้นะเขาก็จะคงเน้นแบบเดิม ก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายของพี่เจหลังจากนี้ก็จับตาดูผมมองว่า ยังไงซะตอนนี้เนี่ยฟรอนตาเล่ก็ยังคงใช้งานเขาอยู่ไงยังมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองรวมไปถึงยังส่งลงสนามในฟุตบอลถ้วย ก็ผมมองว่าถ้าเกิดจะพูดถึงอนาคตของพี่เจชนาธิปเนี่ย มันก็ต้องไปพูดถึงในช่วงที่ เลข2อ่ะผมว่าภาพมันจะชัดขึ้นว่าจะยังไงต่อนะครับ ก็รอดูตอนนี้แฟนบอลก็เชียร์ให้พี่เจย้ายทีมเยอะนะเพราะเขาดูพี่เจเล่นในเกมล่าสุดเนี่ย คือเห็นได้ชัดพี่เจอึดอัดเขาไม่เป็นตัวเองเลยนะเนี่ยแฟนบอลก็เห็นเหมือนกันก็เขาหลายๆคนก็พร้อม support นะอยากเห็นพี่เจย้ายไปอยู่ทีมอื่นในเจลีกหรือทีมที่ให้โอกาสในการเล่นมากกว่านี้หรือจะกลับไทยลีกแฟนบอลก็เริ่มเข้าใจได้ในหลายๆบริบทแล้ว ก็รอดูแล้วกันหลังจากนี้เมื่อวานนี้คุณดูพี่เจชนาธิปเป็นไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวฟรอนตาเล่จะลงสนามเนี่ยพี่เจชนาธิปจะได้รับโอกาสลงเล่นในเจลีกหรือเปล่ารอติดตาม นะแล้วก็ส่งกำลังใจให้เขากันนะคือเขาก็สู้อ่ะเขาก็ เห็นเลยเขาก็ทำเต็มที่ในแบบฉบับที่เขาจะทำได้แล้วอ่ะ แต่อย่างที่บอกว่าสถานการณ์ต่างๆโอกาสลงสนามความมั่นใจมันต้องใช้เวลาในการเรียกกลับมาจริงๆก็ติดตามนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่เจชนาธิปที่มาฝากกันให้กำลังใจเขากัน ขณะที่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงอุ่นเครื่อง2นัดในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนะ วันที่16เจอกับไต้หวันแล้วก็19เจอกับฮ่องกงนะครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยฝึกซ้อม ตลอดนะครับเรียกมาเก็บตัวตั้งแต่วันจันทร์และแล้วก็จะฝึกซ้อม แล้วเดี๋ยวจะเดินทางไป ไต้หวัน ก่อนเลยน่าจะประมาณวันที่14มิถุนายนนะครับการฝึกซ้อมช่วงนี้มาโน่เนี่ยก็เน้นเรื่องของความฟิตนักเตะเพราะว่าหลายๆคนเพิ่งจบโปรแกรมลีกและได้พักไป 2-3 สัปดาห์ ก็จะเรียกนักเตะให้กลับมาอยู่ในความฟิตที่พร้อมจะแข่งขันนะครับแล้วก็วิธีการเล่นร่วมกันแล้วก็ฝึกซ้อมเกมรุกที่เป็นปัญหาของทีมชาติไทยคือจังหวะจบสกอร์นะครับก็เดี๋ยวจะปรับการฝึกซ้อมให้เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆยังมีเวลา ล่าสุดเนี่ยเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ นี่ก็เป็นกองหน้าดาวรุ่งจากการท่าเรือนะ ก็โชว์ผลงานได้ดีกับท่าเรือแล้วก็ทีมชาติไทยชุดเล็กก็ก้าวขึ้นมาอยู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ธีรศักดิ์เปิดใจเขาบอกว่าดีใจมากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งหลังจากที่เคยถูกเรียกมาแล้วก่อนหน้านี้ ซีเกมก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้สถานการณ์มันคนละแบบกันเขาตั้งใจจะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นและเรียนรู้จากพี่ๆในทีมนะครับ ธีรศักดิ์บอกว่าการอุ่นเครื่อง2นัดที่จะมาถึงเนี่ยก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่โค้ชเรียกมาเพื่อยิงประตูก็หวังว่าจะยิงประตูให้ได้และทำตัวให้มีประโยชน์ช่วยทีมและพี่ๆและบอกว่าถ้าเกิดยิ่งได้เล่นกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยโอ้โหมันคงมีความสุขมากและเขาบอกว่าการติดทีมชาติไทยครั้งนี้มันแตกต่างออกไปครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเก่งแต่ครั้งเนี้ยหลังจากปรับตัวได้ก็ไม่ค่อยเก่งและเป็นกันเองมากขึ้นก็พร้อมจะยิงประตูช่วยทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องทั้ง2เกมนะครับ ก็รอดูก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์หน้าความหวังใหม่ของฟุตบอลไทยนะขยันทุ่มเทแล้วก็มีเทคนิคการยิงประตูที่ไม่ธรรมดาเรียนรู้จักพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเยอะๆเดี๋ยวธีรศักดิ์เผยพิมายก็จะเก่งขึ้นแน่นอนในมุมมองของผมนะครับติดตามกันนะครับ2นัดถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีเลยนะ ศุกร์ที่16มิถุนายนเจอกับไต้หวัน แล้วก็วันจันทร์ที่19มิถุนายนเจอกับฮ่องกง ติดตามกันเวลา1ทุ่มนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้ง2เกมแล้วก็ตัวดูบอลไทยมี meeting ด้วยนะไปกันได้ไปจองบัตรได้นะมีผมพี่เต้ก็ไปร่วมงานกันสนุกๆในวันที่19มิถุนายนนะครับมาดูมาเชียร์บอลไทยไปด้วยกันประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับรวมไปถึงขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรนเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้ของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่หมอนรองคอพิกล้องและแก้วนกสุดคิวนะครับรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ